สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันที่เคยเป็นประจำทุกวันพุธนะหกโมงเย็นเรามีนัดกันกับคอนเทนต์ปวดสมองแบบนี้ เล่าเท่าที่จำได้ อี พี ที่ หกสิบห้า แล้วค่ะคุณ อ้าวก็เจอกันเป็นประจำแบบนี้กับ แฮชแท็กยอดฮิตเลยนะ เล่าเท่าที่จำได้อยากรู้เรื่องไหนก็ติด แฮชแท็กแล้วคอมเมนต์เข้ามาก็แล้วกันทั้งสองช่องทางเลยนะ ทั้งใน Facebook เจ๊ดำนะแล้วก็ใน YouTube เจ๊ดำ Official นั่นเองนะจ๊ะก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยและอีกสองช่องทางติดตามมันได้นะทั้งใน ไอ จี แล้วก็ใน TikTok ก็ชื่อนี้แหละนะจ๊ะเจ๊ดำ Official นั่นเองวันนี้ก็ยังขอบคุณทุกคนเช่นเคยที่โอ้ให้การตอบรับเป็นอย่างดีกับคอนเทนต์นี้เนาะเล่าเท่าที่จำได้จำได้เล่าให้ฟังจำไม่ได้ขออภัยนั่นเองนะจ๊ะแล้วก็ย้อนไปดูได้นะหกสิบสี่ อี พี ก่อนหน้านี้เล่าไปหลายร้อยเรื่องแล้วละเอียดบ้างคร่าวๆบ้างก็ว่ากันไปเอาวันนี้ไปดูกันเลยก็แล้วกันนะธัญธรตั้งใจอยากให้เจ๊ดำเล่าเรื่องของ PSV Eindhoven ยุคพาร์คชีซองอียองเปียวหน่อยครับว่าช่วงนั้นใครคุมทีมแล้วมีตัวเก่งๆคือใครกันบ้างโอ้โหยุคนั้นนี่ถือว่าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นฤดูกาลที่ลิเวอร์พูลได้แชมป์ไอเนี่ย Miracle Istanbul อ่ะปี สองพันห้า ปีนั้น PSV Eindhoven โดยการนำของกุสฮิดดิ้งอ่ากุนซือขรัวเท่าจอมแท็กติกของฮอลแลนด์เนี่ยนะก็พา PSV Eindhoven ไปไกลถึงรอบรองชนะเลิศแล้วก็ไปแพ้มิลานนี่แหละปล่อยให้มิลานไปชิงกับลิเวอร์พูลแล้วลิเวอร์พูลก็ชนะมิลานอีกทีหนึ่งนะยุคนั้นเนี่ยถือว่าเป็นยุคเฟื่องฟูของ PSV แทนที่ยุคของอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมเลยนะสำหรับช่วงกลาง สองพัน นั่นเองนะเนี่ยแถวๆเนี้ยสองพันห้า สองพันหก น่าจะแถวๆสองพันสี่ สองพันห้า แถวๆเนี้ยเป็นช่วงที่ยิ่งใหญ่ของ PSV เขาอะนะก็ชุดนั้นเนี่ยผู้รักษาประตูก็เป็นบราซิลเนี่ยเอริโอโกเมสที่เคยมาโด่งดังอยู่กับสเปอร์กับวัตฟอร์ดแนวรับก็จะเป็นพวกอังเดออยเยอร์วินเฟรดบูมาเนี่ยพวกทีมชาติฮอลแลนด์แบ็กนี่ก็จะเป็นอียองเปียวไงอ่ากองหลังทีมชาติเกาหลีใต้ที่เคยมาเล่นกับสเปอร์ด้วยนะกองหลังบราซิลที่เคยเล่นกับเชลซีชื่ออเล็กอันนี้ก็อีกคนนึงก็อยู่ในทีมชุดนั้นด้วยตรงกลางเนี่ยก็ถือว่าเน้นแบบโหเขาเรียกว่าแท็กติกจัดๆแล้วก็เป็นพวกพึ่งงานทั้งนั้นเลยมาร์คฟานบอมเมลพาร์คชีซองอ่าพาร์คสามปอดเนี่ยนะก็อยู่ในทีมชุดนี้ด้วยแล้วก็โด่งดังจากชุดนี้แหละก่อนจะย้ายมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดนะสำหรับพาร์คชีซองนะกัปตันทีมชุดนั้นจะเป็นฟิลิปโคคูอ่า <laughs> อดีตกองกลางของทั้งบาร์เซโลนาที่โด่งดังสุดๆก็นี่แหละกับ PSV Eindhoven แล้วก็ทีมชาติฮอลแลนด์ด้วยกองหน้าเนี่ยก็จะเป็นนักเตะชื่อยาวยานแฟนโกออฟฮัสเซลิงนั่นเองนะอีกคนหนึ่งคือตุรุกทีมชาติเปรูเจฟเฟอร์สันฟาฟานนั่นเองนะจ๊ะก็ที่จำได้มันประมาณนี้แต่น่าจะมีอีกหลายตัวนะที่ดังๆแต่นึกออกประมาณนี้แล้วก็ที่จดจดไว้ก็ประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นปีหนึ่งที่ยอดเยี่ยมของ PSV Eindhoven ภายใต้การทำทีมของกุสฮิดดิ้งนั่นเองนะจ๊ะธนากรวิไลรสสงสัยครับเจ๊ดำว่าไอ้กรอบสี่เหลี่ยมตรงที่โค้ชสองคนเขายืนตรงริมสนามเนี่ยมันมีอยู่นานแล้วหรือมันเพิ่งมีครับแล้วมันเอาไว้ใช้ทำอะไรโอ้โหตัวนี้เขาเรียกว่า Technical Area นั่นเองนะจ๊ะก็จะเป็นเส้นประเป็นกรอบอยู่ที่ระหว่างม้านั่งสำรองของทั้งสองฝั่งแล้วก็ตรงกลางจะเป็นพื้นที่ของผู้ตัดสินที่สี่เขาเอาไว้ชูป้ายเปลี่ยนตัวชูป้ายทดเวลาแล้วก็คอยกันความรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างทั้งสองทีมอะไรแบบนี้นะไอ้กรอบตรงนี้มันก็เป็นพื้นที่ที่ให้ผู้จัดการทีมหรือสตาฟโค้ชคนใดคนหนึ่งเท่านั้นนะอยู่ในกรอบนี้จะอยู่มากกว่านั้นเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาที่จะเปลี่ยนตัวจะ brief แผนแล้วก็ brief ที่ม้านั่งสำรองแล้วก็ตรงกรอบเนี่ยจะให้สิทธิ์กุนซือได้อยู่เพื่อจะอยู่ใกล้ชิดกับขอบสนามมากกว่าพื้นที่ม้านั่งสำรองนั่นเองนะก็ง่ายๆก็คือเป็นสัมปทานที่เขาก็ทำขึ้นมาเพื่อว่าให้มันชัดเจนอ่าว่าคุณอยู่ในตรงนี้ได้อย่าออกไปนอกกรอบนี้นะอย่าไปซนที่ไหนนะเพราะเดี๋ยวเผื่อมีปัญหาระหว่างสองฝั่งเนี่ยผู้ตัดสินที่สี่เขาจะคอยห้ามปรามไม่ให้กุนซือทั้งสองฝั่งหรือสตาฟโค้ชสองฝั่งมาทะเลาะกันมาตีกันอะไรแบบนี้ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาแต่ที่ทำไม่แน่ใจมันเพิ่มมาปีไหนนะจริงก่อนหน้านี้ยุคแรกๆตอนนู้นที่เคยดูบอลตั้งแต่ เก้าสิบ ก็ไม่เห็นนะก็ไม่แน่ใจว่ามาปีไหนแต่ว่ามันใช้งานประมาณนี้แหละนะเบเกอรี่ขอฉายานักเตะที่เจ๊ดำชอบที่สุดหน่อยครับโอ้โหนี่ฉายานักเตะเนี่ยเคยพูดไปหลาย อี พี ก่อนแล้วแต่ว่าอ่ะอีกสักรอบนึงก็แล้วกันนะสำหรับฉายาเนี่ยต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆคอลัมนิสต์ผู้สื่อข่าวในยุคก่อนในยุค แปดสิบ เก้าสิบ ที่เขาเขียนเขาตั้งฉายาจากสากลมาเป็นไทยเนี่ยโอ้โหแบบต้องบอกว่าสะปากมากแล้วก็ฟังปุ๊บอ่านปุ๊บรู้เลยว่าคือนักเตะคนนี้ในยุคก่อนนะนะคนที่ดำชอบที่สุดเนี่ยก็จะเป็นโล้นทองคำโรนัลโด อาร์ เก้า นั่นเองนะโรนัลโดหลุยส์นาซาริโอเดริมานั่นเองก็ถือว่าเป็นฉายาที่มันโอ้โหมันชัดเจนมากนะหัวโล้นๆแล้วเล่นดีทุกประตูของเขาทุกการเคลื่อนที่ของเขาทุกการย้ายทีมของเขามันเป็นเงินเป็นทองก็คือโล้นทองคำนั่นเองเอาไปล้อกับพวกวัดเส้าหลินอะไรแบบนี้นะคือต้องบอกแบบนี้ว่าการตั้งฉายาเนี่ยมันก็มีทั้งฉายาทางรูปลักษณ์ด้วยฉายาทางฝีเท้าฉายาทางประเทศที่มาฉายาทางรูปร่างอะไรแบบนี้ซึ่งไอ้รูปร่างรูปลักษณ์เนี่ยช่วงหลังมันกลายเป็นว่าถูกบูลลี่เขาก็เลยตัดทิ้งเขาเลยไม่ค่อยใช้กันแต่ยุคก่อนมันมีอย่างโรนัลดินโญ่เนี่ยก็ฉายาเหยินน้อยเพราะอะไรเพราะเหยินใหญ่คือโรนัลโดอาร์เก้าเมื่อสักครู่ก็เป็นเหยินน้อยโรนัลดินโญ่อะไรแบบนี้นะแล้วก็พวกยุคปัจจุบันอย่างพวกหลุยส์โซเลสก่อนนี้ก็เป็นมอมกัดอ่าดาบิดเดเคอาเป็นใครลามะพอแกสคอยก็เป็นไออ้วนซ่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีเรื่องของรูปลักษณ์มาเกี่ยวข้องสมัยนี้มันก็เป็นเรื่องยอดฮิตเนาะเรื่องการบูลลี่เรื่องการ sarcasm เรื่องของ harassment เรื่องทางเพศเรื่องของประชดประชันสัพยอกแดกดันอะไรว่าไปแต่ยุคก่อนเนี่ยมันนิ่มๆแล้วมันมาแบบคมๆเพชรฆาตพรายกระซิบคิดดูดิ มาโกฟานบาสเทนนะกองหน้าตำนานของปีศาจแดงดำเอซีมิลานแล้วก็ทีมชาติฮอลแลนด์เนาะแล้วก็มีเสือเตี้ย Hand of God หรือว่าหัตถ์พระเจ้าอย่างเดียโก้มาราโดน่านะไข่มุกดำเปเล่เออเสือดำแห่งโมซัมบิกยูเซบิโอนี่ก็ใช่นักเตะและกุนซือเทวดาสมัยเป็นนักเตะก็เป็นนักเตะเทวดาสมัยเป็นโค้ชก็เป็นกุนซือเทวดาโยฮันคราฟผู้ล่วงลับนั่นเองนะจ๊ะนโปเลียนลูกหนังมิเชลพลาตินีนี่ก็ชัดเจนนะโดดเด่นกับทีมชาติฝรั่งเศสและยูเวนตุสเนาะซูเปอร์แมนโลธามัตเทอุสนั่นเองนะจ๊ะฉลามขาวเยอร์เกนคลินช์มันงูเกงกองรุดกุลิตกัปตันมาเวลกัปตันกระดูกเหล็กอันนี้ไบรอันร็อบสันนั่นเองของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเนาะของลิเวอร์พูลก็มีพวกเพชฌฆาตหน้าติดหนวดเอียนรัชปีกนิลกาล จอห์นบาร์นส์เนี่ยอ่าแล้วก็เบบี้โกไมเคิลโอเว่นของนิวคาสเซิลทีมชาติอังกฤษก็ฮอตช็อตอลันเชียเรอร์บาติโกนี่กาเบลบาติสตูต้ามีใครกันเจ้าชายหมาป่าฟรานเชสโกตอตติอ่ะนี่ไงคริสเตียโนโรนัลโดยุคนั้นรู้สึกจะเป็นพี่บอบูเนี่ยเรียกเป็นคนแรกเลยไอเจ็ตโดเจ็ตหมายถึงความเร็วแบบเครื่องบินเจ็ตแล้วก็โดก็ชื่อเล่นเขาก็มันล้อกับคำด่าในไทยเรามันก็ฟังแล้วมันก็สนุกปากดีนะหลายๆคนก็มีฉายาที่ปัจจุบันเราก็ตั้งกันเองอะไรอย่างโอเลกุน่าโซชาก็กุนซือโลกสวยเฮียดำชอบเรียกเขากุนซือยิ้มเก่งอะไรแบบนี้เนาะอ่าอย่างโชเซ่มูรินโญ่ไงเฮียเครียดเฮียเครียดกุนซืออะไรแบบนี้ก็จริงๆมันเยอะกว่านี้นะที่นึกออกตอนนี้ที่จดไว้ประมาณนี้ก็เลยอ่ะใครนึกฉายาไหนออกเท่ๆเข้มๆก็คอมเมนต์มาบอกแลกเปลี่ยนให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยเนาะเดฟศูนย์สี่อยากรู้ครับเจ๊ดำว่านักข่าวในไทยใครมีสิทธิ์โหวตบัลลงดอร์บ้างครับโอ้โหนี่ต้องเป็นอาจารย์ของเจ๊เลยหนึ่งคนเจ๊หมวยเจ้าของนามปากกามาเฟียรี่คุณอุไรปทุมมาวัฒนานั่นเองนะคอลัมนิสต์ชื่อดังของสยามสปอร์ตนะแล้วก็เป็นอาจารย์อีกหนึ่งคนของเจ๊เลยต้องบอกแบบนี้คือเจ๊หมวยเนี่ยน่าจะเรียนจบอักษรศาสตร์จากจุฬาหรือยังไงถ้าเจ๊ดำจำผิดต้องขออภัยแล้วก็เก่งเรื่องภาษามากเลยทุกภาษาภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสนู่นนั่นอะไรว่าไปแล้วก็เป็นหนึ่งคนที่มีสิทธิ์โหวตบัลลงดอร์มาหลายสิบปีแล้วนะตั้งแต่เป็นผู้สื่อข่าวเป็นนักข่าวเป็นคอลัมนิสต์อยู่ที่สยามสปอร์ตสยามกีฬาสตาร์ซ็อกเกอร์อะไรพวกนี้เนาะแล้วก็เป็นหนึ่งคนที่เจ๊ดำก็มีโอกาสได้เป็นเพื่อนกับแกใน Facebook แล้วก็จะชอบ inbox ไปถามแกไปคุยกับแกอยู่เรื่อยว่าเจ๊ครับคนนี้เรียกว่าชื่ออะไรคนนี้ชื่อออกเสียงไงจ๊ะเจ๊จ๋าแล้วก็นับถือเป็นอาจารย์เลยแล้วก็ทุกวันนี้ข่าววงในเอ่ยไม่ว่าจะเป็นชื่อนักเตะชื่อทีมอะไรที่มันยากๆแปลกๆเจ๊ดำก็จะเช็คจากเจ๊หมวยมาเฟรี่นี่แหละแล้วก็เอามาสื่อสารให้พวกแกดูแบบนี้อีกรอบหนึ่งนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งคนที่เป็นคอลัมนิสต์ระดับตำนานเลยนะสำหรับผู้หญิงแกร่งแห่งวงการฟุตบอลของเราอะนะเจ๊หมวยมาเฟรี่อุไรปทุมมาวัฒนานะจ๊ะศิราภพวิบูลพันธ์เจ๊ดำครับเล่าเรื่องดิออน ดับลินให้ฟังหน่อยครับผมเคยได้ยินชื่อแต่ไม่ทันได้ดูเขาเล่นเท่าไหร่โอ้โหดิออน ดับลินนี่เป็นกองหน้าและเป็นกองหลัง ทู in วัน เลยนะสองในหนึ่งเลยนะก็เป็นนักเตะในยุค เก้าสิบ ต่อมาถึงมิเลเนียมนิดหน่อยสำหรับขออนุญาตเรียกว่ากองหน้าแล้วกันเนาะกองหน้าร่างยักษ์หัวโล้นคนนี้นะจะจะยัดเยียดความเป็นผัวให้กับแก <laughs> ไม่ใช่อันนั้นพี่ภพผู้พินโยคนละคนกันดิออน ดับลินเนี่ยก็เป็นกองหน้าที่ย้ายมาอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี เก้าสิบสอง นะเจ๊ดำจำแม่นเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะย้ายมาตอนนั้นจากเคมบริดจ์ยูไนเต็ดทีมล่างๆอ่ะหนึ่งล้านปอนด์พวกแกในปี เก้าสิบสองที่ดูแพงชิบเป๋งเลยตอนนั้นอ่ะหมายถึงว่านักเตะนอกแบบ no name นะย้ายมาแล้วก็เล่นได้ไม่กี่นัดแล้วรู้สึกจะขาหักพอขาหักปุ๊บป๋าเนี่ยเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันก็เลยไปซื้อเอริกคันโตนาจากลีดส์ยูไนเต็ดมาหลังจากนั้นดิออน ดับลินฟิตกลับมาก็ไม่ได้เล่นให้ยูไนเต็ดบ่อยนักเท่าไหร่เพราะว่าตัวจริงตอนนั้นก็จะเป็นเอริกคันโตนาแบรดแมคแคลร์แล้วก็มาร์คฮิวจ์นั่นเองนะก็ทำให้ดับลินเนี่ยต้องย้ายออกไปจากยูไนเต็ดไปอยู่กับโคเวนทรีซิตี้เนี่ยแหละเขามาเก่งตรงนี้แหละเป็นกัปตันทีมเป็นทั้งกองหน้าทั้งกองหลังทีนี้ก็ไปพเนจรไปเรื่อยเลยเลสเตอร์ไปวิลล่าไปเซลติกเป็นนักเตะจอมพเนจรอีกหนึ่งคนนะก็สไตล์การเล่นก็สูงใหญ่เล่นลูกกลางอากาศได้ดีแข็งแรงแล้วก็จบสกอร์ได้ดีด้วยและเป็นคนที่อารมณ์ดีด้วยปัจจุบันก็เป็นกูรูในสายฟุตบอลอยู่ที่อังกฤษนั่นแหละนะก็เป็นหนึ่งคนที่ถือว่าเป็นตำนานของทีมเล็กๆอ่าอย่างพวกโคเวนทรีอะไรเงี้ยพวกวิลล่าเงี้ยได้อยู่แต่กับยูไนเต็ดช่วงหลังก็มาเป็นแขกรับเชิญใน เอ็ม ยู ที วี อยู่บ่อยอยู่เหมือนกันนะแต่ว่ากับยูไนเต็ดก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมีเรื่องเดียวที่จำได้คือขาหักนั่นแหละนะก็เป็น หนึ่งในนักเตะยุคก่อนที่เล่นได้ สองตำแหน่งคือกองหน้าตัวเป้าแล้วก็เซนเตอร์แบ็กด้วยนั่นเองสำหรับดิออน ดับลินนั่นเองนะจ๊ะ เอส ที ที เอ็ม บี นักเตะลิเวอร์พูลคนไหนครับเจ๊ดำที่เคยได้บัลลงดอร์บ้างครับโอ้ถ้านึกออกตอนนี้คนแรกเลยคือไมเคิลโอเว่นเมื่อปี สองพันหนึ่ง ปีนั้นชัดเจนมากนะฟอร์มกับลิเวอร์พูลกับทีมชาติอังกฤษนี่โดดเด่นมากสำหรับเบบี้โกนั่นเองนะแต่คนอื่นเนี่ยไม่คุ้นว่ามีนะแต่คุ้นว่าเกือบได้ก็ปีใกล้ๆนี่ไงสองพันสิบเก้าใช่ไหมเวอร์จิลฟานไดไงเกือบได้ สองพันห้า สตีเฟนเจอราร์ดก็เกือบได้ปีที่มิราเคิลอิสตันบูลเนาะถ้าย้อนไปในอดีตเนี่ยมันจะมีนักเตะลิเวอร์พูลที่ไม่ได้ได้ตอนอยู่กับลิเวอร์พูลไปได้ตอนอยู่กับสโมสรอื่นอย่างเควินคีแกนไปโด่งดังอยู่กับฮัมบูร์กในบุนเดสลีกาเยอรมันแล้วก็ได้บัลลงดอร์ที่นั่นนะนะแต่ว่ารู้สึกจะไม่ได้กับลิเวอร์พูลถ้าพวกแกไปค้นดูเนี่ยเจ๊ดำว่ามีแค่ไมเคิลโอเว่นนะมีแค่คนเดียวเท่านั้นที่ได้บัลลงดอร์ตอนเป็นนักเตะลิเวอร์พูลคือไมเคิลโอเว่นถ้าจำไม่ผิดนะสราวันสเวตโพธีเจ๊ดำครับทำไมโปรตุเกสเนี่ยถึงได้ฉายาว่าทีมฝอยทองล่ะครับโอ้โหวันนี้ต้องไปย้อนดูละครเรื่องบุพเพสันนิวาสนะจ๊ะเท้าทองกีบม้าไงแม่ตองกีมาไงภรรยาของคอนสแตนตินฟาลคอนน่ะพระยาวิชเยนนั่นเองนะก็เป็นหนึ่งในคนโปรตุเกสที่มาอยู่ในยุคกรุงศรีอยุธยาแล้วก็เคยทำขนมฝอยทองทองหยิบทองหยอดพวกเนี้ยไปถวายกษัตริย์ในยุคนั้นอะไรแบบนี้แล้วก็เลยเป็นที่มาว่ายุคนั้นเขาเลยเรียกคนโปรตุเกสเนี่ยว่าเป็นฝอยทองชุมชนแดนฝอยทองอะไรประมาณนี้มันก็ลากยาวมาจนปัจจุบันนักข่าวกีฬาเองก็เอายุคนั้นอะมาต่อยอดเป็นฉายาของโปรตุเกสในปัจจุบันนั่นเองนะสำหรับทีมฝอยทองมาจากเท้าทองกีบมาหรือว่าแม่ตองกีมานั่นเองอันนี้อันนี้เพิ่งดูละครย้อนหลังบุพเพสันนิวาสที่พี่เบลล่าเล่นกับพี่หมื่นโป๊ปอ่ะเออนั่นแหละไปหาดูไปหาดูนะสนุกดีนะเกี่ยวกับฝอยทองไหมนะเรื่องนี้น่าจะเกี่ยวนะวีรวุฒิชอบเล่นเปสขออนุญาตเปลี่ยนชื่อนะเป็นวีรยุทธ์ชอบเล่นฟีฟ่าออนไลน์สี่นะจ๊ะเฮ้ยเป็นไงอยู่ยาวกูบอกเลยขอที่มามุกที่ว่าหัวหมอสุดๆหน่อยครับอันเนี้ยเป็นมุกมาจากรายการคนหัวหมอเป็นรายการเกี่ยวกับเรื่องคดีความเรื่องข้อผิดทางกฎหมายนู่นนี่นั่นแล้วก็เอามาเล่นในแบบละครสั้นๆแล้วก็มีทนายคู่หูยุคนั้นคือทนายวันชัยกับทนายประมาณขออนุญาตเจ๊ดำจำนามสกุลท่านไม่ได้จริงๆนะสองคนนี้เขาก็จะมาสรุปตอนท้ายว่าอ่ะคดีที่คุณไปทำอย่างนี้งี้มันเกิดจากอย่างนี้แล้วมันจะมีโทษงี้งี้อะไรแบบนี้แล้วมันก็จะมีคำที่เด็ดคือสมมติเรื่องราวไปแบบนี้ปั๊บทุกคนคิดไปงี้ในทิศทางเดียวกันหมดเลยพอทนายสองคนนี้ออกมาปั๊บบอกว่าคดีมันพลิกแล้วก็จะมีเพลงแต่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 แพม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 หัวหมอสุดๆก็จะเป็นพี่เปียกล็อกข้าวปุ้นเออเป็นดาราที่มาเต้นยุคนั้นมีพี่เอเชิญยิ้มด้วยมั้งแล้วก็เป็นตลกที่มาเล่นซิทคอมในช่วงรายการเนี่ยแล้วก็มาเต้นตอนปิดท้ายอะไรแบบนี้ก็ถือเป็นคำติดปากแล้วล่าสุดพี่แจ๊ดเพิ่งเอามาเล่นในบริษัทฮาไม่จำกัดเมื่อ อี พี ที่น้องเมย่ามาออกอ่ะโอ้โหโคตรตลกเลย อี พี นั้นอ่ะก็ปิดท้ายเนี่ยหัวหมอสุดๆเนี่ยเจ๊ดำก็ไปจำแล้วก็มาเล่นกับพวกแกแล้วก็สนุกดีสนุกดีก็นั่นแหละมุกตลกต่างๆมันก็เป็นจำอวดอย่างที่เคยเล่าไปนะอย่างนี้นะอย่างนี้นะ กรกฎออสตินเจ๊ดำครับชอบเพลงไหนของวง Jetset'er บ้างครับผมชอบเพลงเศษเพลงใจร้ายเพลงเธอเก่งโอ้เพลงเศษมีด้วยเหรอไม่ไม่คุ้นนะแต่ใจร้ายกับเธอเก่งนะชอบเหมือนกันต้องบอกแบบนี้ก่อน Jetset'er เนี่ยมีสมาชิกสี่คนซึ่งเจ๊ดำรู้จักสองในสี่ของสมาชิกเป็นการส่วนตัวก็คือพี่ทีนักร้องนำนี่เรียน เอ แบค ด้วยกันนะแต่พี่ทีเป็นรุ่นพี่เจ๊ปีนึงแต่ว่าทำโปรเจกต์จบพร้อมกันซึ่งเขาจบแต่ฉันไม่จบเออพี่เอสเจ็ดวิมือกลองนี่ก็เคยเล่นดนตรีด้วยกันสมัยร้านซิดนีย์ตรงสามย่านแล้วก็รู้จักกันรู้จักกันสองคนนี้ส่วนพี่โอกับพี่หมูพี่โอมือกีตาร์พี่หมูเบสก็เคยสวัสดีกันอยู่แต่ไม่รู้จักกันเป็นการส่วนตัวเนาะก็ถือเป็นวงดนตรีที่ฝีมือดีมากแล้วก็ taste ดนตรีถือว่าเป็นทางของป๊อป funk soul funky กลิ่นแจ๊สเบาๆในยุคแรกๆนะแต่ยุคหลังก็เป็นป๊อปชัดเจนแล้วสำหรับ Jetset'er นั่นเองนะก็ถือว่าเป็นวงอินดี้ที่มีสไตล์ดูไฮโซมากในยุคแรกที่ออกมาเจ๊ดำรู้จะชื่อค่ายว่า Sid Record แต่จำไม่ได้ว่าปีอะไรนะ Sid น่าจะ แซด วาย ดี Sid Record เออนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวงที่นักร้องนำพิธีนี่เสียงเหมือนนกกระเวกจริงเสียงดีมากและเป็นคนน่ารักไม่น่ารักอย่างเดียวคือเป็นแฟนลิเวอร์พูล <laughs> หยอกหยอกหยอกก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่คนที่น่ารักกับเจ๊ดำนะสำหรับพิธี Jetset'er แล้วก็พี่เอสด้วยนะก็ถือว่าเป็นวงที่เพลงฮิตเยอะมากมีทั้งเพลงเร็วเพลงช้าและวงนี้นะเป็นวงที่พี่นินเนี่ยชอบมากยุคนู้นเนี่ยนะยุคชุดแรกเนี่ยออกเชื่อในตัวฉันตัวคั่นเวลาพวกนี้โอ้โหพี่นินกรี๊ดกราดมากแล้วจะพยายามเล่นเพลงของ Jetset'er ตลอดแต่ซึ่งเจ๊ดำก็เล่นไม่ค่อยเป็นเพราะแม่งยากเพลงของเขาคอร์ดบางทีคอร์ดมันยากนะแต่ก็พยายามถูถ่ายกันไปชุดแรกเนี่ยมีเพลงที่ดำชอบที่สุดคือเพลงนวลเนียชื่อเพลงก็น่ารักแล้วเนื้อเพลงก็น่ารักคือแบบมันมันเป็นเพลงที่ฟังแล้วมันอารมณ์ดีอ่ะแล้วก็มีฝ่าไฟแดงมีใจร้ายใช่ไหมมีวันฟ้าเปลี่ยนนี่ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่เท่นะเพลงจูบนี่โหฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองจนปัจจุบันนี้ยังเล่นกันอยู่เลยนะน้ำพึ่งพระจันทร์เออแล้วเพลงของ Jetset'er เขาจะมีเอกลักษณ์คือทุกเพลงที่เป็นเพลงรักจะต้องมีคำว่า oh baby เออนะหลังจากนั้นก็เป็นพวกเพลงยิ้มนี่ก็เท่ดีนะเพลงชายในฝันของ เอ็กซ์ แอล Step ชุดเก่าก็เอามาทำใหม่เป็นประกอบซิทคอมเรื่องเนื้อคู่ประตูถัดไปเธอเก่ง แอล โอ วี อี ของคุณสามซูเปอร์แก๊งก็เอามา cover ใหม่นะมีดีอย่างไรไงที่พิธีร้องเออโกรธกันแล้วในใจของเธอมีความสุขไหมเพลงนี้ก็เพราะดียิ่งเพลงฮิตเยอะมากสำหรับ Jetset'er นะก็เป็นหนึ่งวงคุณภาพปัจจุบันเหลือสมาชิกสามคน พี เอส เจ็ดวิออกเรียบร้อยเพราะว่างานยุ่งก็เลยไม่มีเวลาไปตีกลองรู้สึกจะได้มือกลองเป็นผู้หญิงเข้ามาแทนก็ไม่แน่ใจว่าเป็นประจำหรือว่าเป็น backup อะไรยังไงนะสำหรับ Jetset'er ก็ฝากติดตามพี่ๆเขาด้วยกันแล้วกันเนาะอ่ะและนี่คือทั้งหมดของเล่าเท่าที่จำได้ อี พี ที่หกสิบห้าในวันพุธนี้นะจ๊ะก็ฝากไว้ด้วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ๊ดำเหมือนเดิมเนาะแฟนเพจเจ๊ดำ YouTube TikTok แล้วก็ ไอ จี เจ๊ดำ Official กด Subscribe สั่นกระดิ่ง Follow กันด้วยเด้อและขอบคุณทุกๆ คอมเมนต์ติด Hashtag เข้ามาเล่าเท่าที่จำได้นะจ๊ะแบบนี้ทุกสัปดาห์นะอ่ะก็เหมือนเดิมเนาะดูแลสุขภาพดูแลตัวเองดีๆเรื่องของเศรษฐกิจโควิดน้ำท่วมอะไรขอให้เราพ้นผ่านไปด้วยกันนะยิ้มไว้เยอะๆกันละกันขอพระเจ้าอวยพรพวกแกนะจ๊ะแล้วกลับมาเจอกันใหม่นะพุธหน้ากับเล่าเท่าที่จำได้วันนี้ ไปเว้ย